สวัสดีครับ Physics Admission นะครับ วันนี้จะเป็นการทบทวนเนาะแล้วก็เฉลยนะครับ ข้อสอบ เก้า วิชาสามัญปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปีล่าสุดนะครับ เป็นข้อที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ ข้อนี้นะครับมันเป็นวงจรนะครับ ไฟฟ้ากระแสสลับ เนาะถ้าเราเห็นแบตเตอรี่เนี่ยมีลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ คือไฟฟ้ากระแสสลับ หมายความว่ากระแสนะมันจะไหลนะครับ สลับไปสลับมาระหว่างนะครับขั้วหนึ่งกับอีกขั้วหนึ่ง เนาะแต่ในรูปนะครับเขาเขียนให้เห็นเหมือนกับว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลด้านนี้ แต่จริงๆไม่ใช่มันไหลกลับไปกลับมา คราวนี้กระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันก็ไหลผ่านนะครับตัว C เนี่ยหรือที่เรียกว่าตัวเก็บประจุนะครับเขาถามว่า I เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ โจทย์เนี่ยมันมีมาให้แค่นี้จริงนะครับ คือตัวแปรเนี่ยมีนิดเดียวเลยนะครับ แล้วก็ถามว่า I มีค่าสัมพันธ์กับตรงเนี้ยนะครับยังไงเนาะคราวนี้อาจารย์รีวิวสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความต้านทานนะครับของตัวเก็บประจุ แล้วก็ความต้านทานของตัวเหนี่ยวนำนะครับ มันไม่เหมือนกันนะ ความต้านทานเนี่ยที่เราเรียนในไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยมีสามแบบหนึ่งคือความต้านทานที่เป็นตัว R นะครับก็อย่างเช่นพัดลมหลอดไฟทีวีเนี่ยนะครับอันนี้คือความต้านทานที่เป็นตัว R คราวนี้มันจะมีความต้านทานอีกสองตัว ก็คือหนึ่งคือความต้านทานเชิงประจุ นะครับ แล้วก็ความต้านทานเชิงเหนี่ยวนำปกติแล้วสองตัวเนี้ย นะครับ ถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยมันไม่มีความต้านทาน แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ มันมีการต่อเข้าไปในวงจร และถ้าเป็นวงจรไฟฟ้ากระแสสลับด้วยเนี่ยนะครับ มันจะนะเขาเรียกว่าเหนี่ยวนำเนาะชักจูงให้เกิดความต้านทานขึ้นมานะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า impedance นะครับ คราวนี้ต้องดูก่อนว่าแล้วมันต้านกระแสได้ยังไง ความต้านทานมันมีหน้าที่ต้านกระแสไฟฟ้าเนาะนะครับ อาจารย์จะขอรีวิวสั้นๆว่ามันต้านกระแสไฟฟ้ายังไงอ่ะสมมติยกตัวอย่างอันแรกนะครับ ตัวอย่างอันแรกเนี่ยเหมือนกับที่โจทย์เขาให้มา ก็คือมีนะครับ แหล่งกำเนิดไฟฟ้าที่เป็นกระแสสลับ แล้วก็มีตัวเก็บประจุอยู่อันหนึ่งคราวนี้กระแสก็ไหลกลับไปกลับมาระหว่างซ้ายกับขวา นะครับ ความต้านทานเชิงประจุเนี่ยเขาใช้ตัวย่อว่า เอ็กซ์ ซี เนี่ยนะครับ หน่วยเป็นโอห์มเนาะ นะครับ หน่วยเหมือนความต้านทานทั่วไปเลย จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนนะครับโอเมก้าคูณกับ ตัว C โอเมก้าเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าความถี่ เชิงมุมเนาะในที่นี้คือความถี่ในการสลับทิศไปมานะครับ ระหว่างกระแสไฟฟ้าที่ไปซ้ายหรือไปขวา นะครับ แล้วก็ตัว C เนี่ยคือค่าความจุไฟฟ้าที่เนี่ยที่มากับค่าของตัวเก็บประจุตัวนี้ คราวนี้อาจารย์จะให้ดูนิดนึง อันนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้าโอเมก้าเยอะๆนี่นะ เราดูตรงนี้นะ ถ้าโอเมก้าเยอะๆ ความต้านทานมันจะน้อย นะครับ เพราะว่ามันแปรผกผันกัน เนาะคำว่า โอเมก้าเยอะๆเนี่ยหมายความว่านะครับมันสลับเร็วนะครับสลับไปสลับมาอย่างรวดเร็วแล้วการที่สลับเร็วๆเนี่ยทำให้ประจุเนี่ยนะครับมันไม่ไปค้างอยู่ที่ตัวเก็บประจุมากนะ นึกออกไหมตัวเก็บประจุตรงนี้นะนะครับถ้าตอนแรกมันมาปุ๊บอ่ะสมมติอันนี้เนาะนะครับตอนแรกเนี่ยกระแสมาทางนี้ปุ๊บทางนี้จะเป็นบวกทางนี้จะเป็นลบ คราวนี้ถ้าเกิดเราไม่สลับเนี่ยประจุบวกมันก็จะออกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ก็จะลบขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายมันกลายเป็นว่ามันบล็อกทำให้กระแสไฟฟ้าผ่านไม่ได้ แต่ถ้าเราสลับกันเนี่ยนะครับด้วยความถี่ที่เร็วมากๆตรงนี้เป็นบวกนะครับตรงนี้เป็นลบแล้วแป๊บเดียวมันสลับตรงนี้กลายเป็นบวกแล้วนะครับตรงนี้กลายเป็นลบ เพราะฉะนั้นประจุเนี่ยมันจะไม่ไปออข้างใดข้างหนึ่งให้มันนานจนกระทั่งมันไปบล็อกการเดินทางของกระแสไฟฟ้า นะครับถ้าเป็นกระแสไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยเนาะแบตเตอรี่ธรรมดาเนี่ยมันไม่มีการสลับขั้วเพราะฉะนั้นแป๊บเดียวเนี่ยนะครับประจุมันจะไปออกันอยู่ที่ตัวใดตัวหนึ่งแล้วมันก็จะบล็อกกระแสทั้งหมดเลย ซึ่งเราเห็นมาในตัวอย่างที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่พอเป็นตัวความต้านทานของการกระแสสลับปุ๊บเนี่ยนะครับสลับไปสลับมามันจะ บล็อกไม่ทันนะครับมันก็จะต้านน้อยนั่นเอง เนาะนะครับคราวนี้ในทางกลับกันถ้าเป็นตัวเหนี่ยวนำนะครับตัวเหนี่ยวนำเนี่ยมันก็คือขดลวด คือเหมือนลวดธรรมดานี่แหละแต่แค่เอามาขดกันให้มันเป็นเป็นคอยเนี่ยนะครับคอยคือ C O I N C O I L เนาะก็คือวงขดลวดเนี่ยนะครับ พอมันขดเป็นวงปุ๊บเนี่ยนะครับถ้ากระแสไฟฟ้าผ่านเนาะมันจะเกิดการเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็ก นะครับตรงนี้เนาะนะครับตัวเหนี่ยวนำเนี่ยมันถึงชื่อว่าเหนี่ยวนำเพราะว่ามันเกิดนะครับเกิดสนามแม่เหล็ก คราวนี้ถ้าเกิดกระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับมีการสลับไปสลับมาระหว่าง สองฝั่งเนี่ยนะครับหมายความว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะถูกสร้างขึ้นแล้วก็จะถูกอีกสร้างขึ้นอีกแบบหนึ่งสร้างขึ้นแล้วก็สร้างขึ้นอีกแบบหนึ่งกลับไปกลับมาเรื่อยๆมันเกิดการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็ก ซึ่งการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กเนี่ยมันส่งผลให้เกิดกระแสไฟฟ้านะครับที่มาต้านการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าเดิม เนาะดูแล้วมันดูวุ่นวายมากงงมากเอาง่ายๆนะครับ กระแสไฟฟ้าทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก นะครับสนามแม่เหล็กถ้ามีการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดสนามสนามกระแสไฟฟ้ากลับมาแล้วมันก็จะสวนทางกันต้านกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้านะ นะครับอ่ะลืมบอกตรงนี้เนาะความต้านทานเชิงเหนี่ยวนำเนี่ยเขาใช้ตัวย่อว่า เอ็กซ์ แอล นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับโอเมก้านะครับการความถี่ในการสลับอันเนี้ยคูณกับนะครับความเหนี่ยวนำหรือตัว L นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูตรงนี้นะครับ ถ้าความถี่ในการสลับเยอะ คือสลับเร็วมากๆสนามแม่เหล็กก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับตลอดเวลา และเมื่อไหร่มีการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กปุ๊บมันจะเกิดกระแสไฟฟ้านะครับที่มาต้านการเคลื่อนที่ ของกระแสไฟฟ้าเดิมที่มันไหลอยู่เพราะฉะนั้นถ้าสลับเร็วมันก็จะต้านเยอะนั่นเองนะครับถ้าไม่สลับเลย นะครับถ้าเกิดไม่มีการสลับเป็นไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยนะครับตรงเนี้ยมันก็กลายเป็นเหมือนกับเป็น เส้นลวดไฟฟ้าธรรมดาซึ่งไม่มีความต้านทานเลย นะครับอ่ะคราวนี้ ถามว่าทำมาถึงตรงนี้แล้วมันเกี่ยวกับข้อนี้ยังไงเนาะ ข้อนี้เขาบอกว่า เรามีนะครับ ตัวแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเนาะต่อเข้ากับตัวเก็บประจุนะครับโดยที่เราต้องรู้ก่อนซึ่งอาจารย์ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอาจารย์เคยทบทวนไปแล้วในข้อที่สิบสองมั้งหรือข้อที่สิบกว่าๆเนี่ยนะครับเรื่องนะครับเฟส เนาะเฟสของกระแสกับเฟสของศักย์ไฟฟ้าเนี่ยในตัวเก็บประจุเนี่ยนะครับมันไม่ตรงกัน ที่ไปที่มามายังไงอาจารย์ไม่พูดซ้ำเนาะเราย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมาได้นะครับ หลักการคร่าวๆเนาะ เรารู้ว่านะครับกระแสไฟฟ้าที่ผ่าน ตัวเก็บประจุเนี่ยนะครับมันจะมีเฟสนำ นะครับศักย์ไฟฟ้าที่ตัวเก็บประจุเนี่ยอยู่เก้าสิบองศา หมายความว่าไงหมายความว่านะครับณปัจจุบันนี้เนาะแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยนะครับมีมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากับ วี ศูนย์ sin โอเมก้า t sin โอเมก้า t นี่แหละเป็นตัวทำให้เปลี่ยนสลับข้างสลับไปสลับมาระหว่างกระแสที่ออกมาด้านนี้กับกระแสที่ออกมาด้านนี้ นะครับมันก็จะมีลักษณะรูปเป็นรูปนี้แหละนะครับรูปไซน์นี่แหละ หมายความว่าถ้าตรงนี้เป็น วี ศูนย์ sin โอเมก้า t ตรงนี้นะครับก็จะเป็น วี ศูนย์ sin โอเมก้า t ด้วยเพราะว่านะครับมันเป็นตัวอุปกรณ์อันเดียวในวงจร เนาะกระแสไฟฟ้ามันถ้ามันผ่านตรงนี้มันก็จะ drop ลงที่นี่นะครับ ศักย์ไฟฟ้า drop ลงนะครับไม่ใช่กระแสไฟฟ้า drop ลงเนาะขอโทษทีนะครับศักย์ไฟฟ้าจะ drop ลงที่นี่นะครับแล้วก็กลับมาเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับ อาจารย์จะขอเขียนได้ว่า วี ซี เนาะ คือศักย์ไฟฟ้าที่ตัว C เนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับนะครับศักย์ไฟฟ้าที่แหล่งกำเนิดมีเลย อ่านะครับ คราวนี้ ถัดมา I นะครับ I ที่ตัว C เนี่ยคือกระแสไฟฟ้าที่กำลังไหลมาเนี่ยเนี่ยที่กำลังไหลมาเข้าตรงเนี้ยนะครับมันก็จะมีค่าเท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่ง คือซึ่งเราตั้งชื่อว่า ไอ ศูนย์ นะครับคูณกับ sin นะครับ โอเมก้า t คราวนี้เฟสเนี่ยของ I เนี่ยมันนำ V อยู่เก้าสิบองศาเพราะฉะนั้นเราจะต้องบวกนะครับ ด้วยพายส่วนสองเข้าไป พายส่วนสองคือเก้าสิบองศาเนาะแต่ค่าที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับมันเป็นหน่วยเรเดียนเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่บวกเก้าสิบองศา เราจะใส่บวกพายส่วนสองเข้าไป นะครับซึ่งเนาะนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าไซน์ของเนี่ยนะครับถ้าอาจารย์เขียนตรงนี้เนาะ นะครับไซน์ของ A บวกเก้าสิบองศาเนี่ยนะครับสมมุติ A เป็นมุมเนาะเราจะได้เท่ากับนะครับ เท่ากับ cos A เพราะฉะนั้นหมายความว่าตรงเนี้ย สมการของนะครับกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวเก็บประจุเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนรูปนะครับกลายมาเป็น ไอ ศูนย์ เนาะ cos นะครับ แล้วก็โอเมก้า t เฉยๆเลย นะครับตรงนี้นะนะครับมันยุบแล้วนะ ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยนะครับยุบรวมกันนะครับกลายเป็น cos นะครับ คราวนี้สิ่งที่เขาถามเนี่ยเขาถามว่า I นี่มีค่าเท่าไหร่หรือพูดง่ายๆคือเขาถามว่า ไอ ซี เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ เนาะเพราะว่ามันผ่านตัว C นี่ไงนะครับมันก็กำลังเดินทางมาผ่านตัว C อยู่เนี่ยนะครับมีค่าเท่าไหร่ เราก็สามารถตอบได้ว่าโอเค ไอ ซี เท่ากับ ไอ ศูนย์ คูณกับ cos omega t นะครับถ้ามี choice ก็ตอบอันนี้เลย นะครับแต่นะครับ choice เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เขาจะให้เราทำต่อ เพราะว่า ส่วนใหญ่นะนะครับทุกๆข้อเนี่ยไม่ใช่ส่วนใหญ่เรียกว่าทุกข้อเลยแล้วกันเราจะตอบตัวแปรที่เราสมมุติขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เห็นไหมเราดูในข้างบนเนี่ยนะครับ ไม่เห็นมี ไอ ศูนย์ เลย นะครับและอาจารย์จะสมมุติคำตอบเป็น ไอ ศูนย์ อยู่อย่างเงี้ยไม่ได้อาจารย์ต้องตอบให้อยู่ในรูปสิ่งที่เขาให้มาทั้งหมด นะครับซึ่งเนาะเราก็มาดูกันตรงนี้ว่า ไอ ศูนย์ มันคืออะไร ไอ ศูนย์ เนี่ยมันคือค่ากระแสไฟฟ้าที่มากที่สุด ที่เป็นไปได้ในแนวนี้สมมติอาจารย์ลากเส้นนะครับ นี่นะครับตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงที่สูงสุดเนี่ยนะครับมันคือค่า ไอ ศูนย์ นะครับแล้วทำนองเดียวกันเนาะตรงเนี้ยที่สูงสุดตรงเนี้ยนะครับมันก็คือค่า วี ศูนย์ ตรงนี้คือค่า ไอ ศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถหา ไอ ศูนย์ เนี่ยได้โดยเอา วี ศูนย์ เนี่ยนะครับคือศักย์ไฟฟ้าเนี่ยมาใส่กฎของโอห์มธรรมดาก็คือศักย์ไฟฟ้าหารด้วยตัวต้านทาน นะครับซึ่งตัวต้านทานเนี่ยมันก็คือตัวต้านทานที่อยู่ใน ตัวเก็บประจุ เนาะซึ่งในที่นี้ก็คือ เอ็กซ์ ซี จำได้ไหมในในสไลด์ที่แล้วนะครับมันคือ เอ็กซ์ ซี เราก็เลยหาได้ว่านะครับอาจารย์เขียนตรงนี้เนาะ นะครับ ไอ ศูนย์ เนี่ยมันก็คือ วี ศูนย์ นะครับหารด้วย เอ็กซ์ ซี เพราะมันไม่มีตัวต้านทานอื่นอยู่แล้วนะครับถ้ามีต้านทานตัวต้านทานอื่นเนี่ยเราก็ต้องหาตรงนี้มารวมกัน รวมกันยังไงก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับโจทย์ข้อนั้นนะครับ คราวนี้ เอ็กซ์ ซี เรารู้แล้วว่ามันคืออะไร เอ็กซ์ ซี มันคือหนึ่งส่วนโอเมก้า C ใช่ไหมครับในสไลด์ที่แล้วนะะย้อนกลับไปดูให้นิดนึงนะครับเนี่ย นะครับ เอ็กซ์ ซี มันเท่ากับหนึ่งส่วนโอเมก้า C เพราะฉะนั้นถ้าเราหารด้วย เอ็กซ์ ซี เนี่ยมันจะกลับเศษเป็นส่วนกลายมาเป็นคูณด้วยนะครับ คูณด้วยโอเมก้า C อันนี้คือ ไอ ศูนย์ นี่ไงนะครับ แล้วเราก็เอาตรงเนี้ยนะครับกลับเข้ามาแทนตรงนี้เลย นี่แทนค่ากลับไป เพราะฉะนั้นสรุปแล้วเนาะเราจะได้ ไอ ซี นะครับเท่ากับ ไอ ศูนย์ ก็คือ วี ศูนย์ โอเมก้า C นะครับแล้วก็คูณกับ cos ของ โอเมก้า t อ่านะครับคราวนี้อันนี้แหละคือคำตอบ ถามว่าตอบอย่างนี้ได้ไหมตอบได้เพราะว่าสิ่งที่เราเขียนมาที่อาจารย์เขียนมาเนี่ยมันเป็นตัวแปรทุกตัวที่โจทย์ให้มานี่ไง ให้ วี ศูนย์ มานะครับให้โอเมก้ามา ให้ C มานะครับแล้วก็ไซน์ก็เป็นฟังก์ชันเป็น cos ธรรมดาเนาะแล้วก็โอเมก้าจบก็ให้มา t ก็ให้มานะครับเพราะฉะนั้นจบแล้วนะครับข้อนี้ตอบนะครับตอบเท่านี้ คีย์สำคัญเนาะจะต้องจำสำหรับข้อลักษณะแบบนี้เนาะสองอย่างนะครับหนึ่งก็คือเราต้องรู้ว่า impedance เนี่ยนะครับหรือความตัวความต้านทานของตัวเก็บประจุกับตัวเหนี่ยวนำเนี่ยนะครับมีค่าเป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดโจทย์มันยากกว่านี้คือต้องเอามารวมกันให้เป็นนะว่ารวมกันยังไงนะครับมันไม่ได้รวมกันง่ายๆธรรมดาเนาะมันมีพิเศษอื่นเดี๋ยวพอเจอโจทย์ลักษณะนั้นอาจารย์จะมาพาทำว่ามันจะรวมกันยังไงนะครับนี่คืออันแรกที่เราต้องรู้อันที่สองเราต้องรู้เรื่องเฟสนะครับว่าถ้าเป็นตัวเก็บประจุเนี่ยเฟสของ I จะนำเฟสของ V เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใส่บวกพายส่วนสองเข้าไปนะครับแค่นั้นเองที่เหลือมันก็จะออกมาเป็นคำตอบให้เราเนาะนะครับอ่ะคลิปนี้นะครับขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาที่คลิปหน้าจะเปลี่ยนเป็นเรื่องกลศาสตร์เนาะจบไฟฟ้าแล้วนะครับขอบคุณครับ